คุณเศรษฐานะครับหารือกับผู้ว่าแบงก์ชาติเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของดอกเบี้ยนี่แหละครับเผยไม่มีอำนาจล้วงลูกนะครับแต่คุยด้วยเหตุผลเดี๋ยวจะให้ทางธปท.เนี่ยเป็นฝ่ายแถลงเอง มาดูคุณเศรษฐานะครับในเรื่องแรกหารือกับผู้ว่าแบงก์ชาติเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของดอกเบี้ยนี่แหละครับเพราะมันเป็นข่าวมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับกำไรของธนาคารพาณิชย์ที่มากโขอยู่เผยไม่มีอำนาจล้วงลูกนะครับแต่คุยด้วยเหตุผล นะครับ เดี๋ยวจะให้ทางธปท.เนี่ยเป็นฝ่ายแถลงเองคุณเศรษฐาไม่ล้วงลูกนะครับแต่ว่าคณะกรรมาธิการงบประมาณในฝ่ายไทยนั้นก็จวกยับแค่ผู้ว่าแบงก์ชาติไม่ได้มา ตอบคำถามแต่เขาก็มีผู้เชี่ยวชาญอีกหลากหลายท่านนะครับที่เข้าไปให้คำตอบ คุณเศรษฐานะครับได้เผยแพร่เป็นภาพออกมาอย่างเป็นทางการแล้วหลังจากที่เป็นข่าวชิ้นเดียวเมื่อวานนี้อันนี้เขาขยายความต่อนะครับเศรษฐาหารือผู้ว่าแบงก์ชาติเรื่องนี้แหละครับเงินเฟ้อดอกเบี้ยสิบมกราคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐพุทธ สุทธิ วาทนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ได้เข้าพบกับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับที่ตึกไทยคู่ฟ้านะทำเนียบรัฐบาลเพื่อหารือถึงสถานการณ์เงินเฟ้อและก็ดอกเบี้ย นายเศรษฐาให้สัมภาษณ์ต่อมาว่าได้คุยกับผู้ว่าแบงก์ชาติแล้วนะครับหลายเรื่องทั้งเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตดอกเบี้ยและผลดีผลเสียพยายามจะบอกถึงสถานการณ์ตลาดในปัจจุบันว่าเป็นอย่างไรและก็เรื่องของภาคธุรกิจความเดือดร้อนของประชาชนทั้งด้านหนี้สินขณะที่ผู้ว่าแบงก์ชาติก็ได้บอกว่าทำอะไรอยู่บ้างอย่างเช่นเรื่องการแก้ปัญหาหนี้สินระยะยาวผู้ว่าแบงก์ชาติคนนี้แหละครับที่ทุบโต๊ะบอกว่าจะกู้ก็กู้แต่ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เอาด้วยนะ แล้วแบบนี้มันจะคุยกันรู้เรื่องไหมครับต่างคนต่างรายงานแลกเปลี่ยนว่าทำอะไรกันอยู่ห่วงเรื่องอะไรกันบ้างแต่เป้าหมายที่คุยกันมันเป็นเรื่องคำว่าวิกฤตเพื่อสืบทอด ไปสู่คณะกรรมการเงินดิจิตอลแจก หนึ่งหมื่น บาทไม่ใช่หรือครับได้คุยเรื่องนี้กันไหม ผู้สื่อข่าวถามว่าการแก้ปัญหาเรื่องดอกเบี้ยมีสัญญาณว่าธปท.จะแก้หรือไม่คุณเศรษฐาบอกว่าไม่มีอำนาจในการไปก้าวก่ายเพราะธปท.เนี่ยเป็นองค์กรอิสระที่พูดคุยกันด้วยเหตุผลไม่ได้ไปสั่งหรืออะไรเพียงแค่อธิบายเหตุผลให้ฟังในเรื่องของเศรษฐกิจโดยรวมในแง่ของเหตุการณ์ต่างประเทศสถานการณ์เงินเฟ้อทั้งหมดก็พยายามพูดคุยกันนะ เมื่อถามว่าเงินเฟ้อติดลบทางผู้ว่าแบงก์ชาติให้ความเห็นอย่างไรบ้างคุณเศรษฐากล่าวว่าให้ทางธปท.เป็นคนแถลงเองดีกว่าเพราะให้เกียรติท่านเราพูดคุยกันเกี่ยวกับหัวข้อใหญ่ๆมากกว่าเมื่อถามว่ามีแนวโน้มที่ดีเรื่องดอกเบี้ยหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าคิดว่าแนวโน้มที่ดีเนี่ยอยู่ที่ว่าใครมองอย่างไรอะไรคือแนวโน้มที่ดีแนวโน้มที่ดีต้องมีการพูดคุยกันมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะ เมื่อถามว่าจะมีการแจ้งกลต.ให้ดูแลอย่างไรเพราะตอนนี้มีหุ้นกู้หลายตัวเริ่มติดลบนะครับเห็นบอกมูลค่าในปีหกเจ็ดเนี่ยหุ้นกู้ที่จะส่อ จ่ายหนี้คืนประชาชนไม่ได้ และเป็นหุ้นกู้ที่จะหมดอายุในปีนี้ซึ่งมันจำเป็นต้องจ่ายประชาชนคืน อย่างน้อยในเดือนนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณสองชุดนะครับใหญ่ๆนะของบริษัทเจ้าสัวเสือดำนั่นแหละครับ ทีนี้ทั้งปีเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งล้านล้านนะหนึ่งล้านล้านบาทหนึ่งล้านล้านนะผมสะกดถูกนะหนึ่งล้านล้านที่จะหมดอายุและต้องจ่ายคืนประชาชนคือจ่ายไม่ได้เนี่ยชิบหายแน่นอนนะครับ เศรษฐกิจแย่แน่นอนนะครับเพราะว่าภาพรวมของนักลงทุนภาพรวมตลาดหุ้นมันแย่และมันเป็นอารมณ์ ภาษาทางตลาดหุ้นเขาเรียก sentiment มันติดลบนะครับ เมื่อถามถึงกรณีรัฐบาลเข้าไปแทรกแซงราคาพลังงานทำให้เกิดเงินเฟ้อ นายเศรษฐากล่าวว่าคงต้องไปดูโครงสร้างระยะยาวว่าจะทำอย่างไรทำให้ราคาพลังงานที่ทุกคนยอมรับได้ ถามย้ำว่าหากตัดการแทรกแซงไปเงินเฟ้ออาจจะไม่ติดลบนะนายเศรษฐากล่าวว่าอาจจะไม่ติดลบแต่ก็คง ไม่ขึ้นมาขนาดนั้นหรอกครับอาจจะเหลืออยู่แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง แต่ว่าขอให้ทางธปท.เป็นผู้ชี้แจงเองดีกว่าว่ามีการพูดคุยกันด้วยเหตุผลหนึ่งก็คือเงินเฟ้อติดลบเพราะเรา นะครับไปใช้มาตรการลดค่าพลังงานนะครับเมื่อถามว่ากรณีที่ทำให้ผู้ทำประกันนับล้านคนเรียกร้องไปยัง ไม่ได้รับเงินประกันจากโควิด สิบเก้า คุณเศรษฐาบอกตรงนี้ต้องมาดูเรื่องทุนประกันโดยคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.จะต้องมีการออกมาตรการอะไรถามทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์